ตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
นั่งลงได้ค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู
ค่ะนั่งลงดีมากเลยน่ารักมากเลยเรามากันเท่านี้ก็เรียนได้นะ เก่งมากเพราะคนที่มาคือคนที่เก่งค่ะมาโรงเรียน นะเราจะได้มาเรียนกับคุณครูจะได้รู้เรื่องเข้าใจ เออวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรความจริงเด็กๆเคยดูในคลิปวิดีโอไปแล้ว วันนี้จะเรียนเรื่อง การแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหา ปัญหาคือมีเครื่องหมายให้เราเห็นไหม มีเครื่องหมายให้เราเห็นไหมในโจทย์มีไหมคะ ดูบนกระดานนะมองบนกระดานก็ได้มีไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเนาะแล้วก็มีแต่ตัวหนังสือ ฉะนั้นมันไม่มีเครื่องหมายเราจะแก้ปัญหาอย่างไรเราก็ต้องอ่านที่โจทย์ก่อนจำได้ไหมคะโจทย์ปัญหาก็ต้องอ่านโจทย์ให้จบแล้วคิดว่าเออ สิ่งไหนคือประโยคไหนคือสิ่งที่โจทย์กำหนดประโยคไหนคือสิ่งที่โจทย์ถาม และจะแก้ปัญหาโดยวิธีอะไร อ่ะดูตัวอย่างข้อหนึ่งเลยตู้แช่น้ำส้มสาม แถวแถวละสามขวด มีน้ำส้มในตู้แช่ทั้งหมดกี่ขวดเด็กๆดูนะคะประโยคแรกตู้แช่น้ำส้ม สามแถว นี่คือประโยคที่หนึ่งแถวละสามขวดนี่คือประโยคที่
สอง
มีน้ำส้มในตู้แช่ทั้งหมดกี่ขวดนี่คือประโยคที่ ประโยคที่
สาม
สามฉะนั้นโจทย์ปัญหาจะมีสามประโยคแต่จะบอกว่าประโยคไหนคือสิ่งที่โจทย์ถาม ในสามประโยคนี้ ประโยคไหนคือสิ่งที่โจทย์ถาม ที่เป็นคำถามเอาอ่านมา เป็น ประโยคที่สามคืออะไรคะ มีน้ำส้มในตู้แช่ทั้งหมดกี่ขวดฉะนั้นประโยคที่โจทย์ถามมักจะมีคำว่ากี่ เห็นไหมเป็นคำถามฉะนั้นอีกสองประโยคที่เหลือก็คือสิ่งที่โจทย์กำ กำหนดหรือบอกมาให้เราว่าตู้แช่น้ำส้มนะมีสามแถว และในแต่ละแถว แช่สามขวด ในแต่ละแถวแช่สามขวด ฉะนั้น เราจะเออใช้วิธีอะไรแก้ปัญหาหาคำตอบโดยใช้วิธีอะไร วิธีอะไรคะ
คูณ
วิธี พูดพร้อมๆกันดังๆนะคะวิธี
คูณ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนึ่งดูง่ายๆมีคำว่าแถวละมีคำว่าละอยู่ในประโยค มีคำว่าละอยู่ในประโยคและถามหาทั้งหมดคำว่าทั้งหมดนั้นมีการบวกกับการคูณเท่านั้น ฉะนั้น แต่ว่าเป็นการคูณตามที่เด็กบอกเพราะเด็กๆสังเกตมีคำว่าแถวละ เพราะอ๋อนี่คือหาคำตอบโดยใช้วิธีคูณสิ่งแรกที่เด็กๆต้องทำเขาให้แสดงวิธีทำก่อนอื่นเราต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์เขียนอะไรคะพูดพร้อมกัน
ประโยคสัญลักษณ์
อ่าก็เขียนประโยค อ่าพูดไปก่อนเดี๋ยวจะได้รู้ว่าประโยคสัญลักษณ์คืออะไรความจริงเรียนแล้วในวิธีบวกวิธีลบ อ่าสัญลักษณ์หมายถึงการเขียนตัวเลขนั่นเอง ประโยคสัญลักษณ์ก็เอาตัวเลขแล้วก็ใส่เครื่องหมายใช่ไหมคะฉะนั้นตัวเลขในที่นี้ในที่กดโจทย์กำหนดมาคือตู้แช่น้ำส้มสามแถวมีตัวเลขอะไรอยู่คะ
สาม
สามอ่ะก็เขียนอ่าเว้นหนึ่งช่องอ่ะเขียนสามแล้วก็ใส่เครื่องหมาย
คูณ
คูณอ่าเมื่อกี้แก้ปัญหาด้วยการคูณเสร็จแล้ว มีสามแถวแถวละสามขวด ก็สามเหมือนกันก็ใส่เลข
สอง
สามเสร็จแล้วใส่เท่ากับไม่ต้องเว้นช่องเลยนะคะเดี๋ยวไม่พอเว้นตรงช่องสี่เหลี่ยม นี่คือประโยคสัญลักษณ์ เด็กๆจะเห็นว่าเป็นเลขหลักเดียวคูณกันเลขหลักเดียวคูณกันฉะนั้นได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วบรรทัดต่อมา วิธี ทำอ้าวเราก็จะลงมือแล้ววิธีทำเราก็เขียนว่าวิธี ทำ ขีดเส้นใต้นะคะสองเส้นและเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดมาเขียน บังเอิญมาเลขเท่ากันเอาอะไรขึ้นก่อนก็ได้เอาประโยคแรกขึ้นก่อนก็เขียนโจทย์ว่าตู้แช่น้ำส้ม ตู้ แช่ น้ำส้ม เห็นไหมคะนี่ตัวหนังสือเอาไว้ทางด้านซ้ายมือ ส่วนตัวเลข สามเอาไว้ทางด้านขวาฟังให้ดี ด้านขวาเด็กๆจะเห็นว่ามันมีขอบสมุดใช่ไหมให้เด็กๆนับไปสามช่อง หนึ่งแต่อยู่ในบรรทัดเดียวกันนะอ่ะดูอยู่ตรงนี้นะหนึ่งสองสาม นับจากข้างหลังมาข้างหน้าก็เขียนเลขสาม สี่ช่องเลยดีกว่าเดี๋ยวไม่พอหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ นะคะเขียนช่อง ที่อะไรเลยที่สี่ สามตรงกันนะคะบรรทัดเดียวกันอ่ะสามเห็นไหมคะสามอะไรสามแถวเว้นหนึ่งช่องเขียนคำว่าแถวมีหน่วยเป็นแถว มี ลักษณะนามเป็นแถว นี่คือบรรทัดที่หนึ่งเอาตอนที่หนึ่งมาเขียนต่อมาบรรทัดที่สองพูดว่าอะไรคะเกี่ยวกับหนวดว่าอะไร
แก้วละ
ไม่ได้ยิน
แถวละ
อ่ะก็เขียนบรรทัดที่สองว่าแถวละ อันนี้คือหนังสือ แถวละเท่าไหร่
สามขวด
ก็เขียนเลขสามตัวเลขเหมือนกันตัวเดียวกันแล้วก็เขียนเลขสามให้ตรงกันนะคะ เห็นไหมคะแล้วแต่หน่วยเป็นขวดแล้วไม่ใช่เป็นแกะเป็นแถวแล้วเป็นขวดเห็นไหมคะ ลักษณะนามไม่เหมือนกัน ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นใส่เครื่องหมายคูณ เอ๊ะคล้ายๆกับที่เราทำไหมคะเหมือนแล้วเสร็จแล้วยัง ต้องเขียนคำถามลงไปด้วย อุทยานบรรทัดที่สาม
บรรทัดที่สาม
เขียนคำถาม
เขียนคำถาม
เขียนคำถามว่าอะไรมีอะไรคะ
มีน้ำส้มใน
ตู้แช่ทั้งหยุด กี่ไม่เอาตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องมากี่แล้วเพราะเราหาคำตอบจะได้อยู่แล้วเราจะหาคำตอบกันแล้วฉะนั้นกี่ไม่ต้องเอาเอาแค่นี้พอถึงกี่เมื่อไหร่หยุดทันทีตัดทิ้งไปเลยทุกข้อทุกครั้ง ถ้าเกิดเราไปทำโจทย์ปัญหาถ้ามันมีกี่เมื่อไหร่ตัดทิ้งไปเลยนะอ่ะดูบรรทัดที่สามมี น้ำส้ม ในตู้แช่ ทั้งหมด นะเขียนให้หมดเลยค่ะตัวหนังสือ จนกว่าจะถึงกี่ อ่ะ กี่แล้วพอถึงแล้วหยุดแล้วก็หาคำตอบ
แล้ว
สามคูณสามก็เท่าสิบคูณแม่
สาม
สามคูณสามได้เท่าไหร่
ได้เก้า
ก็ใส่สามสามเก้าแล้วเก้าอะไรเขาถามเป็นอะไร
ได้ไหมคะ
ใส่ตรงนี้จะใส่อะไรคำว่าอะไรดี
ขวด
แก้วขวด
ขวด
ใส่ตรงนี้ค่ะข้างหลังเนี่ยหลังเก้าเนี่ยเป็นใส่แก้วขวด
ขวด
เออก็ถามกี่ขวด ฉะนั้นเราก็ต้องใส่คำว่าขวดฉะนั้น ก็จะได้คำตอบว่ามีน้ำส้มในตู้แช่ทั้งหมดเก้าขวดเห็นไหมใส่ให้ถูก
ขวด
ไม่ได้ใส่ตามใจฉัน เขาถามอะไรใส่ตรงนั้นเข้าใจไหมน้องแฟนเนาะแล้วก็ขีดเส้นใต้สองเส้นเหมือนทุกครั้ง แล้วก็อะไรคะตออตบ ตอ อืม อืมขีดเส้นใต้แล้วเว้นหนึ่งช่องเขียนเลขเก้าไทย ใส่หน่วยลงไปด้วยเก้าเฉยๆไม่ได้เพราะมันเป็นโจทย์ปัญหา มันต้องมีลักษณะนามตามมานะคะอันนี้ก็คือจบหนึ่งข้อขีดเส้นใต้จบ ต่อมามาดูข้อสอง ดูให้เข้าใจเอาอ่านโจทย์ลองอ่านกันพร้อมๆกันแม่เลยค่ะ
แม่ซื้อ
ซื้อคะน้าต้นละ
ยี่สิบบาท
ซื้อห้ากรัม
แม่ต้อง
จ่ายเงินกี่บาท เห็นไหมฉะนั้น พอเราอ่านโจทย์จบเรารีบหาเลยว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดคืออะไรคะโจทย์กำหนดว่าอะไร
แม่ซื้อคะน้า
ต้นละยี่สิบบาท ซื้อห้ากรัม แม่ต้องจ่ายห้ากรัมแค่นี้นะคะส่วนแม่ต้องจ่ายเงินกี่บาทเป็นประโยคคำถามตรงนี้ค่ะเนี่ยคือสิ่งที่โจทย์ถาม แม่ต้องจ่ายเงินกี่บาทคือสิ่งที่โจทย์ถามฉะนั้นเราเขียนประโยคสัญญา ลักษณ์เลย เอ๊ะเด็กๆจะทำวิธีอะไร วิธีอะไร ครูบอกว่าการคูณในประโยคจะต้องมีคำว่าอะไร ละใช่ไหมคะ ในประโยคการคูณ โจทย์มักจะมีคำว่าละต้นละมีคำว่าต้นละต้นละคือต้นเดียวต้นเดียวยี่สิบบาท นะคะ กำละยี่สิบบาทเนี่ยต้องหมายถึงว่า คณะกำละไม่ใช่ต้นนะคะคุณครูเขียนผิดนะลูกต้องเป็นกำละยี่สิบบาทเพราะอันนี้มันเป็นกำ กอามกำกำละยี่สิบบาท แต่แม่ไม่ได้ซื้อกำเดียวซื้อกี่กำ แม่ซื้อห้ากำมากไม่มาก มากเนาะมากขึ้นเนาะฉะนั้นต้องจ่ายเงินมากขึ้นใช่ไหม หนึ่งกำยี่สิบ บาทถ้าห้ากำจะยี่สิบบาทไหม ต้องจ่ายเงินเป็นยังไงมากขึ้นหรือน้อยลง คำตอบที่ได้ก็ต้องมากขึ้นใช่ไหมคะเห็นไหมคะฉะนั้นเราใช้วิธีอะไรแก้ปัญหาวิธี วิธี คูณเห็นไหมมีคำว่าละไงแล้วถามหาว่าต้องจ่ายเงิน จ่ายเงินนี้ไม่มีคำว่าทั้งหมดก็ต้องให้สรุปได้เหมือนกันว่าจ่ายเงินกี่บาทไม่ได้จ่ายยี่สิบบาทต้องจ่ายมากกว่ายี่สิบ บาทเพราะหนึ่งกรัมยี่สิบบาท ถ้าซื้อห้ากรัมมันก็ต้องจ่ายเงินมากกว่ายี่สิบบาทจริงไม่จริง
เย็น
จริง กรัมหนึ่งยี่สิบบาทและห้ากรัมจะมาให้ยี่สิบบาทเหรอไม่ใช่ต้องจ่ายมากขึ้นฉะนั้นก็แก้ปัญหาโดยวิธีคูณเราก็เขียนปลาอะไรคะ
โยคสัญลักษณ์
แล้วก็เว้นหนึ่งช่องแล้วเขียนเลขอะไรลงมา ประโยคสัญลักษณ์คือตัวเลขคือเลขอะไรก่อนในโจทย์
เลขยี่สิบ
ยี่สิบคือที่ที่โจทย์กำหนดให้ว่ากำหนึ่งยี่สิบบาทซื้อกี่กรัม
โน ห้า
เรารู้แล้วว่าคูณแล้วก็ใส่เลขอะไรลงไป
ห้า
อ่า อ่า แล้วก็เขียนเครื่องหมายเท่า
กับช่องสี่เหลี่ยม
ปากช่องสี่เหลี่ยม เสร็จแล้วนี่คือได้ประโยคสัญลักษณ์เรารู้แล้วอ๋อข้อนี้ต้องคูณนะ แล้วก็ขึ้นหมายว่าวิอะไร
วิธีทำ
วิธีทำเหมือนเดิม แล้วก็เขียนลงมาจะได้ที่พอเอาประโยคคำถามอันแรกเอ้ยขอโทษเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดอันแรกคือแม่ เห็นไหมบรรทัดแรกเนี่ย เนี่ยเอามาเขียนก่อนเลยแม่อะไรคะเด็กๆซื้อ ค้าอะไร คะน้าอ่ะพอถึงตัวเลขเขียนตรงนี้ได้ไหมตัวเลข เขียนตัวเลขแบบเขาตรงนี้เลยได้ไหม กำละ แล้วเขียนตัวเลขตรงนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้เมื่อเราแสดงวิธีทำแล้วแยกออกจากกันตัวเลขเธอไปตรงนู้นเลยไปอยู่ทางด้านซ้ายเลยแยกออกจากกันนะฉะนั้นอย่ามาเขียนตรงนี้แบบนี้ไม่ได้ อ่าต้องแยกไปโดยนับจากข้างหลังไปกี่ช่อง กี่ช่อง
สี่
อ่าก็นับเหมือนเดิมหนึ่งสองสามสี่เสร็จแล้วก็เขียนยี่สิบ ศูนย์ก็จะอยู่ช่องที่สี่ เนี่ยเห็นไหม ยี่สิบยี่สิบอะไร ใส่หน่วยด้วย
เดี๋ยวเลยด้วย
ยี่สิบยี่สิบกรัมหรือยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
นี่ไง เห็นไหมล่ะหน่วยอยู่ข้างหลังตัวเลขหน่วยจะอยู่หลังตัวเลขก็เว้นหนึ่งช่องเอาแยกให้หมดทุกอย่างเลยตัวหนังสือแยกออกจากตัวเลขเลยค่ะ แยกแยกออกมาเลยค่ะยี่สิบบาท เห็นไหมคะ เดี๋ยวมันจะตกขอบไหมเนี่ย เห็นไหมคะ ต่อมา บรรทัดหนึ่ง กำหนดบรรทัดที่หนึ่งกำหนดกำหนดบรรทัดที่สองว่าอะไร
ซื้อ
ซื้ออย่างเดียวเลยคำเดียวแหมพูดง่ายซื้อเท่าไหร่ ซื้อเท่าไหร่
ห้าบาท
อ่ามาถึงตัวเลขแล้วเอาตัวเลขตรงกับตัวเลขเอาห้าเขียนให้ตรงกับเลขอะไร
ศู
อ่าหลักหน่วยด้วยกันห้าห้าอะไรห้าบาทได้ไหม
นย์
ห้าอะไรคะ
ห้ากรัม
เออเราก็ดูสิเนี่ยมันมีคำหลังเลขเห็นไม่เห็นคะอ๋อห้ากรัมเห็นไหมคะเด็กๆใส่เครื่องหมายอะไร
คูณ
คูณ ขีดเส้นใต้ไว้ก่อนสองเส้น อ่ะยังไม่จบต้องลอกโจทย์ให้หมดเลยสิ่งที่โจทย์ถาม นี่ที่ขีดเส้นใต้ไว้เราก็เอามาเขียนเลยแม่อ่านพร้อมกันเร็วๆแม่
แม่
อะไรเรา
ซื้อซื้อ
แม่อะไร
แม่
ไม่ซื้อแล้วซื้อแล้วแม่ต้อง
จ่า
จ่ายอะไรคะ เงิน กี่เอาเหรอ
ไม่เอา
อย่าลืมดิเอาใหม่พูดใหม่แม่ต้องจ่ายเงินพอถึงกี่แล้วหยุดเลยค่ะไม่เขียนพอ จ่ายเงินเท่าไหร่ก็หาคำตอบเท่ากับคูณแม่อะไร
ห้า
ห้าคูณศูนย์ได้
ศูนย์
ศูนย์ห้าคูณสองได้
สี่
ห้าสอง
สี่
สิบแล้วก็ใส่เลยว่าศูนย์หนึ่งเป็นหลักร้อยขีดเส้นใต้เอ๊ะใส่หน่วยข้างหลังว่าอะไร ร้อยอะไรเนี่ยแม่ต้องจ่ายเงินหนึ่งร้อย
บาท
เห็นไหมต้องเป็นบาทก็ใส่บาท เห็นไหมเขาถามเป็นบาทแล้วตรงนี้เขียนว่าอะไรคะตอ ตบ
สอง
ใส่เป็นเลขเว้นหนึ่งช่องใส่เป็นเลขไทย แล้วเอาหน่วยมาด้วยเอาบาทมาด้วยจบหนึ่งข้อขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้ เหมือนทุกครั้ง ไม่ยากโจทย์ปัญหาคือคิดให้ออกว่าเราจะใช้วิธีอะไร นะคะวิธีอะไรโดยสังเกตว่ามันจะมีคำว่าละอยู่ในประโยควิธีคูณเนี่ยมันจะมีคำว่าละต้นละอันละตัวละเนี่ยแล้วเวลาเขาถามหาเนี่ยมันจะคำตอบที่ได้มันต้องมากขึ้น จะมีคำว่าทั้งหมดหรือไม่มีก็ได้แต่คำตอบมันต้องมากขึ้นมากกว่าใครมากกว่าที่เขากำหนด เราเรียกว่าเอ่อแก้ปัญหาได้โดยใช้วิธีคูณ ทีนี้ เมื่อคูณแล้วสิ่งสำคัญก็คือการท่องสูตร คูณให้ได้นะคะค่ะเด็กๆวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้การบ้านเด็กๆไปทำนะคะ เอ่อให้เด็กๆทำโจทย์ปัญหาอย่างนี้เดี๋ยวจะให้เด็กๆทำค่ะหยิบสมุดขึ้นมาค่ะ เขียนวันที่